ที่เจ้าของเจ้าเขาเอิ้นเจ้าเป็นเจ้าเป็นจอมเพิ่นว่าซั่นบ่นนเดี๋ยวบ่นนเก็บดอกไม้แล้วมาขอเลขกับเพิ่นจักหน่อย นะครับ เก็บดอกไม้แล้วมาขอนี่ขอเลขเพื่อเพิ่นที่ให้โชค นะครับเอาแม่มาเด้อนะครับบ้านหนองซอแซตำบลหนองกระทิงอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับเป็นงานบุญแจกเขานะครับหาอีพ่ออีแม่ของคณะเจ้าภาพ นะครับหาญาติพี่น้องเพิ่นเฮ็ดบุญร่วมกันนะครับ ที่แรกเพิ่นจ้างสาวน้อยสาวน้อยเลื่อน3เทื่อ4เทื่อเพิ่นก็เลยหนหวยเพิ่นก็เลยเอาใจเกินร้อยนะครับคืนนี้ชมฟรีตลอดสอดแจง หมอลำสีแจงใดบ่แจงใดขึ้นอยู่บันดุงอุดร อันนั้นปัดว่าสนามรบเนาะโอ้ยบันนนเห็นแล้ว เพิ่นกระซากระลือเด้บัดนี้เสียบ้านเบิดนะครับ อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีถ้าหมอลำคณะไปใดไปนี่ก็บ่มีพี่น้องอยากไปเบิ่งเด้บัดนี้ถ้าไปปุ๊บพี่น้อง เด็กน้อยมันก็ฆ่ากันเนาะผู้ใดอยากไปแล่นหลบกระสุนเนาะ ทั้งระเบิดทั้งมีดทั้งขวานโอ้ยแต่ย่านข่อยแห่งย่านลูกกระสุน ยามมันยิงมานี่มันบ่ได้คิดเด้ว่าสิมาไปทางใดกระสุน บ้านดุงอุดรสร้างตำนานอีกแล้วกำลัง สวัสดีแม่ไพวันครับนนอยากไปหาเด้แต่แม่บ่สำบาย หายสวงหายเศร้าหายไข้หายโศกหายโรคหายภัยเด้อแม่ สวัสดีแม่ครัวหัวป่าครับ ขอเลขบอกน้ำเด้อเบานนเพิ่นว่าสวัสดีแม่สุขันติวงศ์แม่คำพันธ์ครับเดี๋ยวไปกินด้วยนะครับมาเด้อแม่มือแรงอย่าว่าเจ้าบ่มาเด้อแม่แม่ศรีนวลครับสวัสดีแม่เครือวันเตชะอังกูลครับแม่มินตราอุ้ยขอบคุณดาว อ๋อผู้ใดส่งให้ข่อยเนาะ บอกเด้นี่เบานนเพิ่นว่า เดี๋ยวเบานนสิไปขอเพิ่น นะครับเพื่อเพิ่นเมตตาสงสารลูกหลานเพิ่นก็สิให้โชคให้ลาภอยู่ดอกเนาะข่อยแต่ข่อยบ่เคยไปขอโดนแล้วเด้นะครับ เวลาทำการแสดงณสถานที่ที่หมอลำใจเกินร้อยเดินทางไปนะครับมองใดเป็นเจ้าเป็นจอมมองใดเป็นเจ้าบ้านเจ้าเมืองนี่ เจ้าภาพก็ดีทีมงานก็ดีส่วนใหญ่สิไปบอกบ่าวนนท์ไปเอาธูปเทียนไปบอกเพิ่นนะครับบ่าวนนท์ก็ไปกราบไปไหว้ไปบอกนนท์นี่แล้ว ยามมื้อแลงก็แต่งพระเขาบอกเทวบุตรเทวดา นะครับเพื่อให้ทำการแสดงราบรื่นนะครับ มันเป็นสิ่งที่ตาเขาบ่เห็นเนาะแม่เขาก็บ่รู้นะครับแต่เขาก็บอกกล่าวเพื่อความสบายใจนะครับ จังบ่ได้มีแนวขัดแนว สวัสดีพี่เมย์ครับมาบนอสวัสดียาก้อยครับแม่อุไรครับ PR Mansion ครับแดดฮ้อนครับแม่ สู้สู้สู้ๆนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณพี่น้องปองไปที่สละเวลามาเบิ่งนะครับ800กว่าท่านแล้ว มื้อนี้หมอลำใจเกินร้อยมาพร้อมชัยนะครับทำการแสดงอยู่ที่บ้านหนองซอแซตำบลหนองกระทิงอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ครับเป็นงานเบิงฟรีเด้อแม่นะ